เปิดโลกเวตาล ตอน นางรัตนวดีบุตรีเศรษฐีผู้หลงรักโจร พระราชาตริวิกรมเสนเสด็จกลับไปยังต้นอโศก ปลดเวตาลลงจากกิ่งเวียงขึ้นพระอังสา เดินย้อนกลับมาทางเดิม มาได้ครู่หนึ่ง เวตาลก็กล่าวขึ้นว่า พระราชา ดูพระองค์จะทรงเหน็ดเหนื่อยอยู่ ถ้ากระไรเพื่อไม่ให้ต้องเบื่อหน่ายเกินไปเพราะหนทางยังอยู่อีกไกล ข้าจะเล่าเรื่องสนุกให้ทรงฟังสักเรื่องหนึ่ง จะโปรดว่าอย่างไร เมื่อเห็นพระราชาไม่ตอบเวตาลจึงเล่าเรื่องนิทานดังนี้ มีเมืองใหญ่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองอโยธยา อันได้ชื่อว่าเป็นที่ประทับขององค์พระวิษณุ ครั้งที่ทรงอวตารลงมาเกิดเป็นพระรามผู้ทรงทำลายเหล่ารากษสให้พินาศย่อยยับไป นครนี้มีพระราชาผู้เกรียงไกร ทรงนามวีระเกตเป็นผู้ครองอยู่ ในเมืองนั้น มีนายวานิชมหาเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่า รัตนทัตเป็นไวยสยบดีแห่งพ่อค้าทั้งปวง มีภรรยาชื่อ นันทยันตี และมีธิดาชื่อว่ารัตนวดี ซึ่งเทพทั้งหลายประทานให้มาเกิดในตระกูลของคนทั้งสอง นางรัตนาวดีเจริญวัยขึ้นด้วยความฟูมฟักถนอมของบิดาและมารดา นอกจากมีสิริโฉมอันเป็นเลิศแล้ว ยังมีความเรียบร้อยน่ารักอีกด้วย ความงามของนางเป็นที่จับใจของบุรุษทั้งหลาย ฉะนั้น จึงมีผู้ชายมารักใคร่นางและสู่ขอนางเป็นภรรยา แต่ไม่เพียงบรรดาไวยสยะตระกูลใหญ่ๆเท่านั้น แม้ราชาทั้งหลายก็หลงไหลใฝ่ฝันในตัวนาง อยากจะได้เป็นชายาด้วยกันทั้งนั้น แต่นางไม่ได้ปลงใจรักใคร่บุรุษใดเลย ไม่ว่าจะเป็นใคร ต่อเป็นองค์อมรินทร์นางก็ไม่ปรารถนา และประกาศเจตนาของนางอย่างเด็ดเดี่ยวว่า นางยินดีตายเสียดีกว่า ที่จะคิดแต่งงานกับใคร พฤติกรรมของนางทำให้ไวยสยะผู้เป็นบิดาบังเกิดความเศร้าใจแต่ก็ไม่เคยขัดใจนางในเรื่องนี้ และข่าวคราวของนางก็เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปทั้งนครอโยธยา ในการนั้นพบว่ามีพวกราษฎรชาวเมืองถูกโจรปล้นสะดมติดต่อกันบ่อยๆ ประชาชนผู้เดือดร้อนจึงมาชุมนุมกันเรียกร้องต่อพระราชาวีระเกตให้ช่วยเหลือ โดยกล่าวว่า ข้าแต่นฤบดี พวกเราทั้งหลายมีความเดือดร้อนยิ่งนัก เพราะมีโจรมาปล้นแทบทุกคืน และเราก็จับมันไม่ได้ ขอพระองค์โปรดทรงช่วยเหลือด้วยเถิด เมื่อพระราชาได้ฟังคำร้องทุกข์ของราษฎร ก็สั่งให้วางยามแต่งตัวปลอมเป็นชาวเมือง แยกย้ายกันไปเฝ้าในจุดต่างๆเพื่อจับโจรมาลงโทษ แต่เวลาผ่านไปช้านานก็ยังจับโจรไม่ได้ การปล้นสะดมอันอุกอาจก็ยังเกิดขึ้นเป็นประจำทุกคืน ดังนั้นพระราชาจึงต้องปลอมพระองค์ออกไปดูเหตุการณ์ด้วยพระองค์เองในคืนวันหนึ่ง ขณะที่พระราชาทรงถืออาวุธด้อมมองมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งในพระนครนั้น ก็เจอชายคนหนึ่งทำลับลับล่อล่ออยู่ข้างถนนข้างหน้า มีกิริยาชวนให้สงสัย เพราะเหลียวซ้ายแลขวาลอกแลกเป็นพิรุธ พระราชาเห็นดังนั้นก็สะกดรอยตามไปห่างๆทรงรำพึงว่า เจ้านี่คงจะเป็นโจรอย่างไม่ต้องสงสัย มันกำลังมองหาทางเข้าบ้านเพื่อจะตัดช่องย่องเบาเอาทรัพย์ของชาวบ้านแน่ๆคิดดังนี้แล้วก็ทรงเร่งฝีเท้าติดตามไปทันที ฝ่ายโจรเหลียวหลังกลับมาเห็นเข้าก็ถามว่า เจ้าเป็นใคร พระราชาแสร้งตอบว่า ข้าเป็นโจรนะสิ บุรุษนั้นได้ฟังก็กล่าวว่า เหมาะทีเดียวข้าจะได้เพื่อนร่วมทางของข้าแล้ว คือเจ้านี่เอง เพราะเจ้ามีอาชีพอย่างเดียวกับข้า ไปบ้านข้าเถอะ ข้ายินดีต้อนรับเจ้า เมื่อได้ยินโจรกล่าวดังนั้นพระราชาก็ตอบตกลงและติดตามโจรไปยังที่อยู่ของมัน ซึ่งเป็นห้องใต้ดินอยู่ลึกเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง ห้องนั้นตกแต่งงดงามตระการตาด้วยของมีค่าราคาแพงทั้งสิ้น เมื่อกระทบแสงตะเกียงก็สะท้อนเป็นประกายระยิบระยับดูราวกับเป็นสวรรค์ใต้บาดาลอีกแห่งหนึ่ง ฝ่ายพระราชาเมื่อเสด็จเข้าไปในนิวาสถานของโจรแล้วก็ทรงแลดูโดยรอบ และนั่งลงบนพื้นที่ปูลาดด้วยพรมอันงามวิจิตร ในขณะที่นายโจรเดินหายไปในห้องชั้นใน มีนางทาสผู้หนึ่งเดินออกมาแล้วกล่าวกับพระราชาว่า ท่านเข้ามาในนี้ทำไม รู้ไหมว่าที่นี่เป็นปากทางแห่งมนุษย์อยู่ทีเดียว ชายคนที่ท่านตามมานี้เป็นมหาโจรจอมโหดคนหนึ่ง ประเดี๋ยวเขาออกมาจากห้อง เขาจะจัดการกับท่านยังไม่ต้องสงสัย ข้าขอเตือนว่า โจรคนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์แสนกล มีอุบายสารพัดจงรีบหนีไปโดยเร็วเถิด พระราชาได้ฟังดังนั้นก็รีบเสด็จกลับวังทันที เมื่อถึงวังแล้วก็เรียกทหารมีฝีมือพวกหนึ่งมาประชุม สั่งให้เตรียมพร้อมเพื่อรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ทรงนำทหารไปจุดช่องทางเข้าสำนักโจร และเรียงรายล้อมเอาไว้ทุกด้าน ฝ่ายโจรเมื่อรู้ว่าสำนักถูกล้อมก็รู้ว่าความลับของตนแตกเสียแล้ว ก็วิ่งถลันออกมาต่อสู้อย่างยอมตายถวายชีวิต เมื่อนายโจรออกมาเผชิญหน้ากับกองทหาร ก็ร่ายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ปกป้องตัวเอง และกวัดแกว่งดาบฟันฉับลงที่งวงช้างจนขาดกระเด็น แล้วฟันขาม้าจนขาดสะบั้น จากนั้นก็เด็ดศีรษะทหารที่รุมล้อมด้วยอาวุธอันคมกริบ พระราชาเห็นความอุกอาจกล้าหาญของโจรใจฉกาจเช่นนั้นก็กวัดแกว่งขันธาวุธคู่พระหัตถ์ปราดเข้ารับมือโจรทันที ทรงใช้ฝีมืออันชำนาญคล่องแคล่วจนโจรเสียท่าหงายหลังลงกับพื้น แล้วทรงเหยียบร่างของมันไว้ จับมัดมือไขว้หลัง ลากถูลู่ถูกังกลับวัง และให้ริบทรัพย์สมบัติบรรดามีของโจรเข้าไว้ในท้องพระคลังหลวง ทรงพิจารณาว่าโจรนั้นได้ก่อกรรมทำเข็ญต่อราษฎรมามากมาย จึงตัดสินให้ประหารชีวิต โดยจะเอาไปเสียบประจานเสียในวันรุ่งขึ้น เมื่อได้เวลาประหาร โจรก็ถูกมัดเดินไปตามท้องถนน พร้อมกับมีกองทหารรัวกลองเป็นจังหวะติดตามไปพาไปสู่ตะแลงแกงที่ประหาร ระหว่างทางที่ผ่านไป นางรัตนวดีลูกสาวเศรษฐีเปิดหน้าต่างปราสาทมองลงมา และเห็นโจรหนุ่มมีร่างอันเปรอะเปื้อนด้วยเลือดโลหิตและมอมแมมไปด้วยฝุ่น ก็บังเกิดความสงสารและความพิศวาสในฉับพลัน นางจึงวิ่งเข้าไปหาบิดาอย่างร้อนรนและกล่าวกระหืดกระหอบว่า ท่านพ่อช่วยข้าด้วย ข้าเห็นนายโจรถูกตะเวนผ่านไปเดี๋ยวนี้ ข้ารักเขา ข้าเลือกเขาเป็นสามีแล้ว แต่เขากำลังจะถูกนำไปสู่ตะแลงแกง พ่อต้องเอาเงินไปไถ่ตัวเขาให้เป็นอิสระ ถ้าพ่อไม่ทำตามใจข้า ข้าจะยอมตายพร้อมกับเขาในวันนี้แหละ รัตนทัตเศรษฐีได้ฟังนางกล่าวก็ประหลาดใจว่า ลูกเอ๋ยเจ้าเอาอะไรมาพูด แต่ก่อนนี้ผู้ชายทั้งรูปงามมีทรัพย์และคุณธรรมมากมายหลายคน มางอนง้อต่อเจ้าให้เลือกเขาเป็นสามีเจ้าก็ไม่ใยดีปฏิเสธไปหมดทุกราย แต่มาบัดนี้เจ้ากลับจะเลือกโจรต่ำช้าเป็นสามี เจ้าคิดอย่างไรเล่าลูกเอ๋ย ถึงแม้บิดาจะคัดค้านและเตือนสติมากมาย แต่นางก็ยืนกรานตามความปรารถนาของนางอย่างดื้อดึง และไม่ยอมเปลี่ยนใจ จนในที่สุดเศรษฐีก็ใจอ่อน รีบไปเฝ้าพระราชาทูลขอไถ่ตัวนักโทษด้วยเงินจำนวนมหาศาลหลายร้อยโกฏ แต่พระราชาก็ไม่ทรงฟัง เพราะโจรผู้นี้ได้ปล้นสะดมทรัพย์สินราษฎรมาแล้วเป็นมูลค่ามหาศาล และทำร้ายผู้คนมามากมายนับไม่ถ้วน ยิ่งกว่านั้นกว่าจะจับมันมาได้พระองค์ต้องเสี่ยงเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้จึงไม่สามารถปล่อยโจรให้เป็นอิสระได้ เศรษฐีได้ฟังคำปฏิเสธจากพระราชาดังนั้น ก็เดินคอตกกลับมาที่บ้านด้วยความผิดหวัง นางรัตนาวดีแจ้งว่า บิดาทำงานไม่สำเร็จ ก็ประกาศยืนยันเจตนาของนางว่า นางยินดีจะตายตามโจรหนุ่มไปปรโลกโดยไม่อาลัยต่อชีวิต ไม่ว่าบิดาหรือญาติพี่น้องจะเกลี้ยกล่อมเพียงใดก็ตาม นางจัดแจงอาบน้ำแต่งตัวแล้วขึ้นวอมีสัปปทนกางกั้นตรงไปสู่ลานประหารโดยด่วน มีบิดามารดาและญาติติดตามไปด้วยความเป็นห่วง ต่างคนต่างโศกเศร้า เพราะรู้ว่าคงจะไม่ได้พบหน้านางอีกแล้ว ก่อนที่ขบวนของเศรษฐีจะเดินทางไปถึง นายโจรก็ถูกเสียบประจานอยู่บนขาอย่างแล้ว และลมหายใจกำลังจะแผ่วลงทุกทีใกล้จะถึงแก่ความตาย เมื่อเห็นนางรัตนวดีพร้อมด้วยกลุ่มผู้ติดตามเดินเข้ามายังลานประหารก็ประหลาดใจ จึงไต่ถามจนทราบความจริงแล้วก็ร้องไห้ต่อหน้าคนทั้งหลาย สักครู่หนึ่งก็เปลี่ยนเป็นหัวเราะแล้วขาดใจตาย นางรัตนวดีตรงเข้ากอดร่างของโจรด้วยความอาลัย แล้วให้นำโจรลงจากที่ประหาร พาไปยังกองไฟที่ก่อขึ้น วางร่างโจรลงบนจิตกาธาน แล้วขึ้นไปนอนเคียงข้างกันในท่ามกลางกองไฟอันลุกโชติช่วงโดยรอบ ทันใดนั้น องค์พระศิวะวิสุทธเทพผู้ประทับอยู่ในสุสานโดยไม่มีใครมองเห็น ก็เปล่งเสียงดังได้ยินมาทางอากาศว่า เจ้าผู้เป็นปฎิวรัตดา ช่างมีใจภักดียากจะหาใครเสมอเหมือน เจ้าจงเลือกขอพรต่อข้าเถิดข้าจะให้เจ้าสมความปรารถนาทุกประการ เมื่อนางรัตนวดีได้ยินสำเนียงทิพย์ดังนั้น ก็ยกมือกระทำอัญชลีต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้า และทูลขอพรว่า ข้าแต่พระมเหสวนบิดาของหม่อมฉันเป็นคนไร้บุตรชายที่จะสืบสกุล ขอโปรดประทานพรให้ท่านมีบุตรชายสัก100 คนเถิด ถ้าท่านไม่มีบุตรชาย และข้าสิ้นชีวิตไปแล้วท่านก็คงต้องตายตามหม่อมฉันไปอย่างแน่นอน พระผู้ทัดจันทร์เป็นปิ่นได้ฟังคำนางก็สบพระทัยยิ่งนักแล้วตรัสว่า เอาเถิดข้าจะให้บิดาของเจ้ามีลูกชาย100 คน จงขอพรอีกข้อหนึ่งเถิดเพราะหญิงที่ประเสริฐสุดอย่างเจ้าควรจะได้อะไรที่เจ้าเห็นสมควรอีก ข้าจะให้เจ้า เมื่อได้ฟังเทวดำรัสดังนั้น รัตนวดีโฉมงามจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด หากจะทรงเมตตาแก่หม่อมฉันแล้วไซ ขอได้โปรดชุบชีวิตสามีของหม่อมฉันด้วยเถิด ให้เขาได้ดำรงชีวิตเป็นคนดีสืบไปชั่วกาลนาน เมื่อพระเป็นเจ้าได้ฟังถ้อยคำของนางก็ตรัสตอบมาโดยอากาศอันใครๆหาได้แลเห็นพระองค์ไม่ว่า จงเป็นเช่นนั้นเถิด ขอให้สามีของเจ้าจงลุกออกมาจากกองไฟและมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เขาประพฤติตนเป็นคนดีสืบไป และให้พระราชาวีระเกตยกโทษแก่เขาด้วยเถิด ทันใดนั้น นายโจรก็ลุกออกมาจากกองไฟมีชีวิตและปราศจากบาดแผลทั้งปวงในร่างกาย เศรษฐีรัตนทัตแลเห็นภาพอัศจรรย์ที่นายโจรและธิดาของตนรอดชีวิตมาทั้งคู่ บรรดาญาติทั้งหลายที่มาชุมนุมณที่แห่งนั้นก็มีความพิศวงตื่นเต้นไปตามกัน เมื่อกลับเข้าไปในปราสาทที่พำนักแล้วเศรษฐีก็จัดการเฉลิมฉลองเป็นการใหญ่ และทำพิธีบวงสรวงองค์พระศิวะ ที่ได้ประทานพรแก่ตนและวงตระกูล ทำให้มีลูกชายเกิดมาถึง100 คน พระราชาวีระเกตก็เช่นเดียวกัน และเห็นว่าโจรผู้มีฝีมือนั้นได้กลับตัวเป็นคนดีแล้วก็โปรดให้มาเฝ้า ทรงแต่งตั้งเป็นยอดขุนพลประจำกองทัพ และโปรดให้ทำพิธีแต่งงานระหว่างยอดขุนพลกับนางรัตนวดีอย่างสมเกียรติ ฝ่ายเวตาลผู้นั่งอยู่บนพระอังสาของพระเจ้าตริวิกรมเสน เล่านิทานของตนจบลงแล้ว ก็ทูลถามปัญหาต่อพระราชา โดยคุกคามให้พระองค์ตระหนักในคำสาปที่เคยขู่มาแล้วทุกครั้งว่า พระราชาโปรดตอบหน่อยเถิดว่า เหตุใดนายโจรผู้ถูกเสียบประจานนี้ เมื่อเห็นนางรัตนวดีและบิดาของนางเดินเข้ามาหา จึงแสดงอาการประหลาด คือร้องไห้ในตอนแรกและหัวเราะในตอนหลัง พระราชาได้ฟังก็ตรัสว่า นายโจรร้องไห้เพราะตระหนักในบุญคุณของเศรษฐี ที่ยอมสละทรัพย์สินหลายสิบโกฏเพื่อที่จะไถ่ถอนตน ซึ่งน้ำใจเช่นนี้ตนหาได้มีโอกาสจะทดแทนได้ไม่ ส่วนนางรัตนวดีนั้นเล่าช่างน่าขำที่นางมีโอกาสจะได้อภิเษกกับพระราชาทั้งหลายแต่กลับปฏิเสธไปหมด นางมาเลือกเราด้วยประโยชน์อันใด หัวใจของผู้หญิงนี่หนอช่างลึกลับซับซ้อนดังเขาวงกต ใครเล่าจะเข้าใจได้ เมื่อพระราชาตรัสดังนี้ เวตาลผู้ทรงพลังก็ใช้มนต์วิเศษของตน บันดาลกายหายวับไปกับตา ปล่อยให้พระราชาต้องเหน็ดเหนื่อยพระทัยเสด็จกลับไปยังต้นอโศกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจับตัวมันมาไว้ที่พระอังสาตามเดิม